สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้ ช่อง YouTube ของอุดม พันธ์สิ่ว ครบเครื่องเรื่องสาระดีมีประโยชน์ มีสาระเรื่อง ซ่อมแซมฝาท้ายเปิดไม่ได้ มาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าเราจะซื้อมันก็ราคาแพงครับ ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท สำหรับคนที่มีตังก็ ซื้อได้เลยครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังบ่ทันมีก็ซ่อมแซมไปก่อน พอมีเงินค่อยซื้อใหม่เนาะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวอุดมจะนำเสนอ นี่คือฝาท้ายหักครับเมื่อวานนี้ ฝาท้ายหักเปิดไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยว มาดูกัน แต่อุดมก็ได้ ซ่อมแซมไปแล้วละ แต่จะ เก็บข้อมูลมาฝากทุกๆท่าน อ่ะ เพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ มีเครื่องมือ ฝาท้ายของเรา อ๋อ บอกว่าให้พูดไทย อ่ะ ฝาท้าย ฝาท้ายก็ต้องมันจะมีฝาปิดอยู่นะครับ งัดเอาตรงฝาปิดออก แล้วก็จะเห็นน็อตนะครับ มันมีอยู่ทุกจุด ในรถ มีสี่จุดอ่ะ อ่า คืออุดมได้งัดออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ออกมาแล้ว ทีนี้ ทำการ เอาน็อต น็อตสี่ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ใครไม่มีสว่านมือก็ พลิกควงเราขันธรรมดาก็ได้ครับ ทำง่ายๆ อ่าวิธีแกะก็ ก็ ขันน็อตสี่ตัวนี้ออกแล้วนะครับแล้วก็ ทำการ งัดเลยครับงัด นี่นะครับ งัดตรงมุมนี้ก็ได้ งัดและดึงขึ้นนะครับ ออก พอเข้ามาด้านในปุ๊บ มันก็ยังมองไม่เห็น ที่มันหักอีก ยังมีอีกนะครับ สี่ตัวอีกเหมือนเดิม ตามริม แกะออกไปก่อน อ่า โอ้หลุดแล้ว แผ่นเหล็กหนักตัวนี้หนา โอ้หนักมาก ห้าหกโลได้ ออกก่อน วิธีแกะนะครับ วิธีแกะ ไขควงแบนนะครับ ไขควงแบน จิ้มไปตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็งัดขึ้น อึ๊บ ก็งัดขึ้น แล้วก็ อันนี้ก็จะหลุดออก แต่ก็ต้องจำไว้นะมันจะมีรอย จะมีรอยอยู่ตรงเนี้ย มาดูใกล้ๆ ต้องจำที่เดิมไว้นะครับจะเป็นรอย อันนี้ก็เหมือนกันแกะออกก่อน จะได้ทำง่ายๆ ใช้มือก็ได้ถ้ามือแข็งๆหน่อย ออกแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะมีสปริงอยู่นะ นี่ก็ดึง ดึงดึงสปริงนี้ออก อ่ะนี่นี่ สปริงนี่ แล้วเราดันหัวมันออกหรือว่าเอาไขควงจิ้มออกก็ได้ จิ้มไปตรงนี้ก็ได้ จิ้มแล้วก็งัด งัดเออหลุดออกมา แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ใส่ยังไง ทีนี้เราก็จะถอด ถอดตัวนี้ออก ถอดเพลาตัวนี้ออก มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ กิ๊บล็อกมันจะอยู่ตรงไป ตรงฝั่งนี้ เออน่าจะเห็นเนาะ แล้วก็ หาวิธีเงี้ยกิ๊บล็อกนี้ออก จะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดันสลักนี้ออกไป เพลาตัวนี้สลักตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ดึงเลยนะครับดึง ดึงไปดิให้ออก ออกแล้ว นะครับ ออกแล้ว สปริง สปริงด้วย เวลาใส่ก็ดูด้วยครับสปริง ทางเดิม ใส่กับข้างไม่ได้นะครับ <laughs> จะจะกลายเป็นเปิดตลอดอ่ะ เดี๋ยวจะ ตอนนี้คือทำเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวจะจะเอาไปให้ดูวิธีทำครับ นะ นะ อ่ะ ติดขัดนิดหน่อย อ่ะ เอาออกมันจะ กดตัวนี้ลงนะครับ กดตัวนี้ลงไปแล้วก็ ก็เอาพวกนี้ออก อ่ากดลงไปลึกๆแล้วก็ ปล่อยคืน อันนี้คือวิธีทำนะครับทำเสร็จแล้ว ใส่เหล็ก แต่เดิมๆเดิมๆจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ อ่ะ ทีแรกตัวนี้มันขาดออกจากกันนะครับ มันขาดออกแล้วทีนี้ มันหลุดออกไปเลยนะครับแล้ว ก่อนเราจะเอาไปใส่เหล็ก เราต้องเอามาแปะกันให้มันอยู่ในเหมือนเดิมของมันท่าเดิมของมัน แล้วก็ อ่ะ อ่ะเห็นหรือเปล่าอ่ะมืด เออ แล้วก็เอาหัวแรงนี่จี้ เออ จี้เข้าไป ตรงที่รอยมันแตกนะครับ จี้ให้มันติดกันไว้ ถ้ามีกาวก็ใช้กาวก็ได้ใช้กาว ก็ได้อ่ะ จี้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้ามีหัวแรงก็จี้ ทั้งสองฝั่งจี้ให้มันติดกันไว้ปุ๊บแล้วเราจะไป อ่ะ ทีนี้เราก็ไปที่เตาแก๊ส แล้วก็มาถึงนี้แล้วก็เตาแก๊สแล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็เอา ตะปู ปืนลม แม็กลมนะครับ หักเอา เพราะว่ามันจะแข็ง เหล็กตัวนี้จะแข็ง หักเอา แล้วก็ คีบไปลนไฟเลยนะครับ ลนให้แดง ให้แดงเลยนะครับ ปัญหานี้ปัญหาเยอะแยะครับ เป็นกันทุกคัน เพราะเขาไม่ได้ใส่เหล็ก เขาทำเป็นพลาสติกล้วนๆตัวเนี้ย อันนี้เราจะมาต่อใหม่แล้วก็เสริมเหล็ก อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้มันจะแข็งหน่อยครับ เราจะพอมันแดงนะ พอมันแดงแล้วก็เอามาใส่ได้เลยครับ ใส่แล้วก็กดลงไปเลย แบบนี้ครับ ใส่แล้วกดลงไปข้างละสองสามก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ให้ครบนะครับ ฝั่งละสามก็ได้ ให้มันแน่น กดลงไปให้ลึกๆ อันไหนที่มันโผล่เราก็ค่อยมาตกแต่งเอา ใช้ อันนี้ อันนี้ก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เสมอ ใช้ได้ ไป ไปดูการประกอบ อ่ะ เราได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือ ใส่ฝั่งนี้สาม อัดลงให้ลึกนะครับ อัดลงให้ลึกให้อยู่ระหว่างกลางรอย รอยแตก จะได้แข็ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยขัดแล้ว ใช้กระดาษทรายใช้หินขัดไปแล้ว น่าจะเข้าใจนะ อ่ะ ทีนี้มาชมการประกอบดู ใช้ได้ครับ แบบไหน ยังไง แหย่เข้าเลยนะครับ แหย่แล้วก็กดด้านในก่อนจะแหย่เข้ามาก็ต้องกดเอ่อกดตัวนี้ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะอะไรพลิกล็อก กดมันลงไปให้ลึก อ่า กดให้ลึก อ่า โอเค ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเอา สลัก ใส่ครับ ถ้าเขาทำเป็นเหล็กมาล้วนๆ เขาก็ไม่ได้ขาย เดี๋ยวใช้เครื่องมือช่วยหน่อย เอออย่าลืมสปริงนะครับ สปริง สปริงต้องใส่ให้ถูกข้าง สปริงเดี๋ยวค่อย ค่อยให้มันเข้าล็อกทีหลังนะครับ ถ้ามันเข้าล็อกเลยมันจะจะดันกับเพลาไม่ให้ตรงรู อ่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เนี่ย ทีนี้เลื่อนสปริงมา ใช้ครีมหนีบ ปลายสปริงงัดลงนิดนึง ก็เข้าล็อกแล้ว กึ๊บ กึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย กดดู โอเค สปริงทำงาน ทีนี้มาประกอบ ต้องดูรอยเดิมมันด้วยนะครับ ดูรอยเดิมที่ที่เราถอดด้วย เนี่ยจะเป็นรอยใสๆตรงเนี้ย อ้าว มันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย มันไปคนละอย่างแล้วเนี่ย อ๋อ มันกลับข้างเนาะ อืม ตกใจ นึกว่าจะได้กลับข้างรถซะแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่ต้องเครียดครับ ค่อยๆทำไป กดเข้าไป พอมันโผล่ออกมาหนึ่งเกลียว อ่า เอาเข้าให้เหมือนเดิม กดลงไป ปั๊บ ได้ละ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ กึ๊บอ่าเรียบร้อย อ่ะแน่นแล้ว มาลองดูความแข็งแรงกันครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความแข็งแรงว่ามันจะ กดทีเดียวหักเลยหรือว่า จะใช้ได้ หลายครั้ง <laughs> หรือเปล่า ต้องลอง แต่ตามที่งัดดู แข็งดีอยู่นะ ตอนเราถอดละ อันนี้นะ เอาลองดูนะครับ เนี่ย ได้ละ ไม่มีปัญหาเลย แน่นตึงแข็ง ไม่ต้องกลัว ครับก็ ขอบคุณครับสำหรับการ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมวันนี้ก็ มีเรื่องดีๆมาฝากแค่นี้เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นมาฝากใหม่ครับ ฝากกดติดตามและกด สับตะไคร้นะหรือว่า กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับ YouTube มือใหม่ขอบคุณครับ